ครับ วันนี้สำนักผามังกรหลับ ก็จะไลฟ์ว่านพญาเต่านำโชคนะครับ ว่านพญาเต่านี้ก็เหมือนต้นบอนนะครับ แต่ใบของเขานี่จะมีสามแฉกใหญ่ๆ และดอกก็เป็นสีขาวๆนะครับ นะครับ ดอกขึ้นจากดิน หัวของว่านเต่าก็คล้ายๆกับหัวของพวกไม้ประดับประเภทบอนสีนะครับ หัวคล้ายๆบอนสีทุกประการนะครับ ใบเขียวอ่อนมีสามง่าม ต้นก็ออกขาวเขียวๆนะครับ ออกขาว คือเขียวอ่อนมาก เขียวปนขาวนะครับ ต้นใสๆนะครับ ความสูงก็ประมาณสัก 40-50 เซนถึง 70 เซนนะครับ นี่ครับ ลักษณะว่านพญาเต่านำโชคนะครับ แล้วก็ไลฟ์ให้ชมเพื่อเป็นแนวทางความรู้นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ขอสวัสดีครับ